สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่างมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้นะคะ ช่างมีนาก็จะมารีวิวนะคะ ปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีที่สุดนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่น POP Barber นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น พี ห้าร้อย นะคะทุกคน ตัวพลาสติกของเขานะก็จะเป็น POP Barber นะคะ แล้วก็มีคู่มือนะทุกคน ตัวนี้นะคะสายชาร์จของเขานะก็เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะคะ สามารถใช้หัวชาร์จของโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ สายชาร์จจะเป็นสายชาร์จของ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะทุกคน น้ำมันขวดเล็กนี้นะคะลองนะคะ ก็จะมี หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดห้า นะคะ และก็มีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นะคะเพื่อนๆนะ นี่นะคะ ปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะคะ POP Barber นะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคล้ายๆตัวของ เอ็ม สิบ เลยค่ะเพื่อนนะ แต่ตัวนี้นะคะลักษณะการจับนะคะ จับได้ดีกว่านะคะ และก็เบากว่านะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคล้องนะคะ เป็นตัวเหล็กขึ้นมาเลยค่ะ ตัวคล้องนี่ก็สามารถที่จะดันเข้าดันออกได้เลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีทองเรืองแสงค่ะเพื่อนๆนะ สีทองแบบนี้เลยค่ะ โอ้สวยงามมากๆเลยนะคะ และก็ตัวภาษาจีนเนี่ยค่ะ ตัวข้างในเนี่ยมันจะไม่หลุดง่ายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัวกระจกนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดง่ายนะคะ และการเปิดนะคะ ก็ปุ่มของเขาอยู่ตรงกลางนะคะ ทุกคน การปรับนะคะ ปรับได้สุดเลยค่ะ ทุกคน ปรับได้สุดเลยค่ะ เวลาปรับนะคะ ก็จะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะทุกคน นี่นะคะ นี่ และฟันตัวนี้นะจะเป็นฟัน taper ร่องลึกแบบนี้ค่ะ ทุกคน เวลาตัดผมหนานะคะ ตัดผมหนานะ เอาอยู่มากๆค่ะ ทุกคน ไถผมหนาได้ดีมากๆนะคะ กับรอบที่เขาให้มานะคะสำหรับรอบตัวนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดพัน รอบเลยค่ะเพื่อนนะ โอ้รอบเขาแรงมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ และก็เสียงเบานะคะ เสียงเงียบมากๆเลยนะคะ ทุกคน และก็เบาด้วยนะทุกคนนี่นะคะ จับถนัดมือเลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะมีตัวล็อกนะ ล็อกนิ้วให้เรานะคะ กันลื่นนะคะ ทุกคนนี่นะคะ จับได้ถนัดมือมากๆเลยนะทุกคน และการเปิดนะคะ ปุ่มเขานะทุกคน โอ้โห ชอบมากๆเลยค่ะ ปุ่มเขานะเปิดตรงกลางเลยค่ะ ทุกคน เรามาฟังเสียงกันเลยนะคะ ตัวนี้นะ โอ้เสียงคือแบบเงียบแรงอึดมากๆเลยนะคะ และการใช้งานของเขานะอยู่ที่ สามชั่วโมงครึ่งเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ใครที่จะเอาไปตัดเด็กนะคะ เด็กก็ไม่ร้องไห้แน่นอนนะคะ เสียงปัตตาเลี่ยนคือเงียบเบามากเหมือนไม่ได้เปิดนะคะ ทุกคน และก็รอบของเขานั้นแรงสุดๆเลยค่ะ เวลาที่เราจะตัดผมหนานะคะ ขึ้นทรงนะคะ เอาอยู่เลยค่ะเพื่อนๆนะ และถ้าใครนะคะที่เป็นช่างมือใหม่นะคะ ที่กำลังฝึกตัดเนี่ย ฟันรองเขาก็เยอะมากนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปฝึกตัดนะคะ เอาไปเรียนได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อใช้ได้เลยนะ สวยงามดูดีดูแพงมากๆนะคะ และตัวหนังสือนี่คือไม่หลุดง่ายแน่นอนนะคะ ทุกคน และตัวนี้นะคะ ถ้าใครเป็นช่างมืออาชีพนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อไปใช้ได้เลยนะ สู้งานสู้ผมได้ดีมากๆนะคะ ทุกคน และก็ระบายความร้อนได้ดีมากนะ กับฟันที่เป็นร่องใหญ่ร่องลึกอย่างนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ ทุกคน และถ้าใครนะคะสนใจตัวนี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ใต้ลิงก์ที่มีนาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แอดไปสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปรีวิวปัตตาเลี่ยนดีๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย